สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของใหม่นะครับ เป็นจากในซีรีส์ของ Gundam Breaker BATTLOGUE นะครับ ตัวนี้จะเป็น กูฟ คริมสัน คัสตอม นะครับ เป็น high grade 1:144 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องลำดับที่ 8 นะฮะของในซีรีส์นี้นะฮะเป็นกล่องลำดับที่ 8 นะครับ เรามาดูกันที่ด้านข้างกล่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกูฟนะฮะเมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงถึง part อาวุธนะครับ ก็จะมี Heat Rod นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Heat Saber นะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็น Gatling Shield นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ 35 มม นะฮะ Gatling Gun นะครับ 3 Barrel นั่นเองนะครับ อาวุธโดยรวมก็จะมีอยู่ 4 อย่างนะครับ ตามนี้นะครับ นี่คือ รอบข้างนะครับ ของกล่อง ด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเอามา custom เล่นนะฮะ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับเขาก็จะบอกว่าเอามาจากตัวไหนบ้างก็อย่างเช่น อันนี้ก็จะมาของเป็น กูฟ คริมสัน คัสตอม นะครับ ก็จะมาในส่วนของหัวนะครับ ตัว body นะครับ แล้วก็มือ ทีนี้ตัวเท้านะครับก็คือของกันดั้มบาทอรัสนะฮะแพ็คหลังนะครับก็จะเป็นตัวของ Wing Gundam Sky Zero นั่นเองนะครับ นี่ ก็ คือเป็นบาบาทอรัสติดปีกอย่างที่ทุกคนอยากจะได้นะ ก็ใช้ปีกของ Wing ไปแทน ตามนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา เปิดกล่องนะครับ ดูว่าข้างในมีแผงอะไรกันบ้าง เช่นเคยนะครับ การเปิดกล่องนับแผงนะครับ ดู part ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ว่ามันครบสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เพื่อป้องกัน ตัวแผงหายหรือว่าของมาไม่ครบไม่สมบูรณ์นะฮะ อ่ะด้านในจะเป็นแบบนี้ ถุงแรกนะครับ ก็จะเป็น part ชิ้นสีแดงนะฮะแล้วก็มีตรงนี้ชิ้นใสสีส้มด้วยนะครับ ของเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนแกะนะ อันนี้คือถุงที่1นะฮะ ถุงที่2นะครับ ก็ตาสีแดงเลยนะฮะ ถุงที่3นะฮะ ถุงที่4นะครับ สีเหมือนชาซาคุเลย แล้วก็ คู่มือครับผม สำหรับคู่มือนะครับของตัว Gouf Custom นะฮะก็จะเป็นแบบแผ่นพับนะครับ ตามสไตล์ high grade ที่เราคุ้นเคยนะฮะทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าปกนะครับตรงนี้เลย คือเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าที่เขาอ่ะก็เอามาจากตัวนี้นะครับ ที่เป็นสีฟ้านะครับ ทีเนี้ยก็มาเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราดูจากภาพนะครับ เราก็จะไม่เห็นถึงความแตกต่าง แต่ทีเนี้ยผมพลิกไปที่ด้านหลังนะครับ ถ้าตามในเนื้อเรื่องนะครับ เขาจะเอามาจาก 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็เอามาจากตัวนี้นะครับHeavy Arm นะครับ แล้วก็มาจากกล่องของ HGUC หมายเลข 196 นะครับแล้วก็เป็น high grade ของ Gouf อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มาจากในซีรีส์ของ Gundam Seed นะฮะ ก็ 3 ตัวเนี้ย เอามารวมกันนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น Gundam Seed นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 3 ตัวนี้มารวมกันแต่จริงๆอ่ะมันก็คือแค่ตัวนี้นะครับ ถ้าตามของเล่นนะ อ่ะต่อไปเรามาดู คู่มือในการประกอบนะก็นี่เลย ประกอบแต่ละส่วนนะครับ ที่เล่นกับตัวบาบาทอรัสนะฮะ แล้วก็เริ่มจากประกอบขานะครับ part แผงก็ตามนี้นะครับ มีกากบาทไหม ก็ไม่นะ ก็ ของเก่าแหละ <laughs> แล้วก็ตัว body นะครับ แล้วก็ในส่วนของการประกอบ ส่วนต่างๆ แล้วก็ part อาวุธ จบด้วยหน้าหลังนะครับ ตามที่ได้บอกไปนะอาวุธ 4 ชิ้นนะครับอ่ะตามนี้ที่เราได้ข้อมูลจากในคู่มือนะ เดี๋ยวเรามาดูแผงต่างๆนะว่าเป็นแผงเก่าทั้งหมดเลยหรือเปล่านะฮะมาลุ้นกัน เรามาเริ่มกันที่แผง A เลยนะฮะ ก็เป็น part ชิ้นสีแดงนะครับตรงนี้เป็น part ชิ้นใสนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เป็น part ชิ้นเทานะครับ ตัวดาบก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวแพ็คตัวเท้านะฮะ ก็ มาดูปีผลิต โอเค ชัดเจน ปีผลิตนี่ปี 2010 นะฮะ ปีนี้ 2022 แล้วนะครับ แผงนี้ก็ 12 ปีแล้ว แต่ว่าเขาย้อมมาเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ ก็โดยสรุปนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวเก่า <laughs> เป็นตัวเก่าที่เขาย้อมมานะ ไม่เป็นไร ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่าผมยังไม่เคยต่อนะ ไม่เคยต่อกูฟนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะดีไซน์คุ้นเคยนะครับ จากพวกซาคุก็เถอะ อ่ะ แผง A นะครับผม ต่อมาแผง B นะฮะ ก็จะมี โล่ มีขานะครับ มีหัวไหล่นะฮะ ตรงนี้เป็นหัวนะครับ ตรงนี้เป็นหัว แผงล่ะ โอเค ชัดเจน ปี 2010 นะ มันมาทั้งรุ่นนะฮะ มาทั้งรุ่นตามคู่มือนะที่เห็นจากข้างหน้ากัน แล้วก็อันนี้จะเป็นเบิ้ล เบิ้ลตรงนี้นะครับ เป็น B2 นะครับ ก็เป็นพวกขาแล้วก็หัวไหล่นะฮะ แล้วก็ส่วนของแขนเช่นเคยนะครับ ตามนี้ part ชิ้นส่วนก็สีแดงเลยนะครับ ให้สีแดงเป็นอารมณ์แบบแดงซาคุนะฮะ ต่อไปนะครับแผง C นะครับ ก็เท่าที่เห็นก็จะเป็นในส่วนของตัว Gatling Gun นะครับ part มือนะฮะ part มือต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะไปติดกับโล่นะครับ พวกนี้ก็ยังเป็น Gatling Gun อยู่นะฮะ ปีล่ะ 2010 เหมือนเดิมนะครับ ชัดเจนนะฮะ ของปี 2010 ต่อไปเป็นสายพานนะครับ เป็นสายพานเหมือนเป็นสายพานกระสุนนะครับ เป็นแผง D1 นะครับ เป็น ปี 1998 โอ้โห ย้อน 1998 แผงของ 1998 นะฮะ มาอยู่ในกล่องของปี 2022 นะฮะ ก็ยังตามมา ต่อไปเป็นแผงเบิ้ลนะครับ เป็นในส่วนของพวกข้อต่อแขนข้อต่อขานะครับ แผง E นะ เป็นแผงเบิ้ลนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของขาแหละนะครับ เอาตามที่คุ้นเคยนะ แผงก็ปี 2010 แน่นอนมาจากกูฟทั้งรุ่นเลยนะฮะ กูฟคัสตอมนะฮะ ต่อมานี่คือแผงใหม่อย่างแท้จริงนะครับ เป็น XB1 นะฮะ แผงใหม่คืออะไรก็ดูชัดๆก็น่าจะเป็น backpack นะฮะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นในช่วงของพวกเอวนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกช่วงเอวแหละนะฮะ เป็นปี 2021 นะฮะ ตัวนี้มาจากตัวไหนวะ GBB มาจากกล่องที่เป็นไฮเกรด1:144 GBB ต่อมาเป็นแผง PC นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัว PC นะฮะ ตัว PC ก็จะเป็นปี 2008 ก็ถือไม่เก่าไม่เท่ากับ 1998 เมื่อกี้ <laughs> ต่อไปก็เป็นเส้นลวดมาให้นะครับ 1 เส้น แล้วก็เป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ หรือว่าสติกเกอร์กระดาษนะครับ ก็จะมี 2 ชิ้นนะฮะ เดาว่าน่าจะเป็นในส่วนของดวงตากับลำกล้องปืนหรือเปล่านะ สำหรับแผงทั้งหมดนะครับของ Gouf Crimson Custom นะครับ จากในซีรีส์ของ Gundam Breaker Battle Lock เนี่ย 9 แผงนะครับ และแน่นอนเป็นแผงเก่า 8 แผงเลยนะครับ เรียกว่าไงดี เอาถือว่าเป็นแผงเก่า 8 แผงเนาะ แล้วเพราะว่ามันมาจาก Gouf Custom เนาะ แต่อันเนี้ยจะเป็นของปี 2021 ก็จริง แต่ว่าถือว่าเป็นแผงใหม่นะครับสำหรับในกล่องนี้นะฮะก็คือ 1 แผงนะครับ 1 แผงก็มีเท่านี้นะฮะที่เป็นแผงใหม่ นอกนั้นก็คืออย่างที่เห็นจากตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น Gouf Custom ตัวนี้แหละนะครับ แต่ว่าเอามาทำสีใหม่เป็นสีแดงนะครับ ก็คือเอากล่องเดิมเนี่ย ทำเป็นสีแดงแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Gouf Crimson Custom นะฮะ เปลี่ยนแพ็คหลังแล้วก็น่าจะเปลี่ยนเอวนะครับ ก็คือเปลี่ยนเอวแล้วก็เปลี่ยนแพ็คหลัง นอกนั้นก็คือเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นแขนขาหัวนะครับ กระโปรงนะครับ เหมือนเดิม part อาวุธเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับสำหรับในกล่องกล่องนี้นะครับ Gouf Crimson Custom อย่างที่บอกไปนะตัวนี้ซื้อมาเพราะว่า ยังไม่เคยต่อเลย ถึงแม้ว่ามันจะย้อมมาก็เถอะตัวนี้ผมยังไม่เคยต่อเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ซื้อมาในราคา 650 บาทนะครับ และ ยังไงดี เป็นกล่องสุดท้ายในร้านด้วยนะครับ เพราะว่าล็อตนี้ ออกมาทั้งหมด4กล่องนะ เป็น 4 กล่องสุดท้ายของในซีรีส์นะฮะถ้าจำไม่ผิดมันก็จะมีวิงนะฮะ มีกูฟนะฮะ แล้วก็มี ตัว Red Frame ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเหมือน กันดั้มอ่ะตัวกันดั้มอ่ะนะจำชื่อไม่ได้จริงๆ ทั้งหมด4ตัวนะออกมาพร้อมกันคือตัวอื่นเคยต่อหมดแล้วยกเว้นตัวกูฟก็เลยหยิบกูฟมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับในสำหรับคลิปเปิดกล่องนี้นะครับโอเคคร่าวๆตามนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่อยากตัดสินใจนะฮะในการซื้อกูฟ คริมสัน คัสตอม ตัวนี้ไปนะครับโอเคคร่าวๆตามนี้นะครับและอย่างที่บอก โดนตัดนะครับโดนตัดทุกตัวเลยนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกตัวนี้ซื้อมาก็คือเป็นกล่องสุดท้ายของในร้านด้วยนะครับก็ถือว่าโชคดีที่ไปวันนี้นะครับแล้วก็ได้มาโอเคคร่าวๆตามนี้แหละเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในส่วนของตัว Speed Build นะฮะ Gouf Crimson Custom นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรนะต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม